ก็วันนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับนักเตะทุกๆคนแล้วก็พยายามจะทำหน้าที่ให้ให้ให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเอาสามแต้มกลับไปไปฝาก
ไปให้กำลังใจนักฟุตบอลกันนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกเดินทางก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play นะครับ รวมถึง บี ที วี นะครับ วันนี้ถ่ายทอดสดทาง ทีวีดิจิตอลหมายเลข ยี่สิบห้า หมายเลขเก้า ควาเม่ คาลิคาลี
เฮ้ยเรายังไม่รู้ว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาเล่นเราหลอกเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นลงไปเรายืนตามเชฟเราก่อนสี่สามสี่สามสาม
และก่อนจะเริ่มเกมการแข่งขันครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านครับเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับทีม True Bangkok United ครับ
นะแล้วถ้าเห็นเขาเล่นปุ๊บเล่นไปสักพักหนึ่ง แล้วเราค่อยปรับ นะ
If if the coach will make a change and he'll make it at half time.
Let's go, guys. Let's go.
นะ
Fight for every ball.
และเสียง ดังๆ จากพี่น้องชาวโคราช
Don't stop to running. Don't stop to fight, okay?
เป็นกำลังใจ ให้กับทีม
Let's go together.
เจ้าแมวพริก
One, two, three. Go!
เวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับ หมดเวลาการแข่งขันเป็นที่เรียบร้อยครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมาครับ จบ เก้าสิบ นาที เป็นทาง True Bangkok United ครับบุกมาเอาชนะทีมนครราชสีมา มาสด้า เอฟ ซี ได้ สองประตูต่อศูนย์ครับ เดี๋ยวตบมือเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ สู้กันอย่างเต็มที่ครับ สุดท้ายก็ต้องยอมรับในความแข็งแกร่งของทรูแบง
จริงๆแล้วถ้าฟุตบอลเราอะที่รู้ว่า character ทีมเราแต่ไหนแต่ไรมามันก็ ค่อนข้างจะเกมรุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะ
So I know our characteristics are the attacking team.
มันก็บอกไม่ได้ ว่าอันไหนจะดีไม่ ดีอะไรเงี้ยแต่เมื่อไหร่ที่เราได้ประตูแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นโมเมนตัมของคู่ต่อสู้ แล้วที่ต้องเปิดเพราะ
But then once we got the first goal, of course, the normal momentum for the, the, the other team that they need to push and attack.
ฉะนั้นเราก็ต้องมี timing ของเราตลอดเวลา มันอาจจะไม่ สวยงามหรอก ใน ในการเล่นแต่ว่า มันก็ไม่ได้
So that's why we
ไม่ได้แย่นะมันทำให้เราแบบ ผลการแข่งขัน
we back to come back defense a little more.
สุดท้ายแล้วเขาดูที่ผลการแข่งขัน ใช่ไหม เราให้เราเล่นบุกเล่นดีเล่นเปิดเขาแล้วโดนโต้โดนอะไรเงี้ยมันก็มีโอกาสโดนเหมือนกัน แล้วก็
So yeah, um, it doesn't matter if we keep attacking, attacking, and then if we didn't get the points, then that, that, that doesn't matter.
พอไม่ได้สาม แต้มก็ก็เหมือน กันก็ก็ต้อง ต้องยิง นั่นอยู่แหละแต่ว่าก็ต้องเชิญเชยพวกเราที่
But then, so he wants to compliment you guys again.
มีระเบียบ วินัยมีความกระหายมีความ
We have the discipline. You guys are very staff to get the points and very aggressive on to get the, the win going.
aggressive ในการเข้าหา บอลการเล่น ตลอดเวลาอะไรเงี้ย นะแล้วก็ สิ่งที่เราอาจจะต้อง
So
อะไรอะ ปรับปรุงหรือทำให้แน่นอนคือจังหวะ transition ที่เรามีโอกาสได้ประตู อะ
So there are some plays, um, some of the things that we need, we need to improve is the
มันมีโอกาส มาก แม้แต่ ตอนที่เรายังยังไม่ ได้ประตูอะ
transition plays. We got many chances to get the second goal before, so
ตอนที่ยังไม่ได้ประตู จังหวะแบบนี้ที่เป็นเรารู้แล้วว่า จุดเด่นของเราคืออะไร
we might need to work on that.
ถ้าเราเปลี่ยนไปหาตรงนั้นได้บ่อยๆได้บ่อยๆได้บ่อยๆอ่ะมันมันตายแล้วมันตายแล้วแล้วเราโอกาสได้
So yeah, so we might be able to kill the game once we, if we get the chance.
นะแล้ว ครึ่งหลังอีกหลายๆ จังหวะนะไม่เป็นไร เราเราเราทำได้ดีแล้วสามแต้มก็ได้
And because we did.
Let's go, let's go, let's go. One, two, three.
ก็วันนี้ได้ลงตัวจริงเป็นนัดแรกครับ รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็ ผมก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ครับทำตามที่โค้ชสั่ง ทำงานใน ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ ก็ ดีใจที่ได้สามแต้มครับ
ครับ กับ ทีมวันนี้ครับเป็นไงบ้าง
ทุกคนช่วยกันเล่นมากครับ มีความเป็นนักสู้แล้วสู้กันตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายครับ ก็ได้สามแต้มกลับบ้านเราครับ
ฝากถึงแฟนๆที่มาช่วยเชียร์หน่อยเดี๋ยว
ครับก็ขอบคุณมากๆครับ วันนี้ที่มาเชียร์ไกลถึงโคราชก็ เราดีใจที่มีพวกกองเชียร์มาให้กำลังใจข้างสนาม แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จครับ ก็อยากให้กองเชียร์ ไปเตะเราบ้านที่บ้านเราก็อยากให้เข้ามาเชียร์กันครับ
ขอบคุณครับ
ครับ